Happy New Year สวัสดีครับ ผมไมเคิลเองครับ มาปีใหม่ปีนี้นะครับไมเคิลขออวยพรให้ทุกๆคนนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมแล้วก็คิดอะไรก็สมดั่งปรารถนาครับผมเร็วๆนี้ครับไมเคิลก็จะมีซีรีส์มาให้ติดตามครับผมนั่นก็คือเรื่อง Till the World Ends รักกันวันโลกแตก มีคนป่วนครับผม ต่อได้นะ มันตัดต่อได้เนาะ Till the World Ends รักกันวันโลกแตกครับผมก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นี่สนุกสุดๆเลยครับผมแต่ยังไม่ spoil ครับผมทุกคนสามารถไปติดตามได้ที่ทางช่อง YouTube COMMETIVE นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับผู้กำกับสุดสุด <laughs> สุดเฟี้ยวสุดเฟี้ยวนะครับคุณอาร์มอนุสรณ์นะครับผมก็เรื่องนี้หนุกจริงนะครับผมรอติดตามเลย
ประกาศ นี่ไม่ใช่การทดสอบ นี่คือระบบออกอากาศฉุกเฉินจากทำเนียบรัฐบาล ในอีก สิบเจ็ด วัน ชั้นบรรยากาศบนพื้นโลกจะถูกทำลาย
เวลานี้ ตอนนี้ เธอคนนี้ เรียกว่าใช่เหรอ ให้ทำไง อย่างไร แต่ไม่เป็นไร ก็เข้าใจดีว่ามันรีบไป ฉันจริงใจก็พูดซะหมด ทุกที เร็วเกินไป ดูใจ พูดกันไป ช่างเขาไปเหอะ เป็นเธอเอง คิดไง ถ้าเร็วเกินไป ไม่ต้องกังวลเลยฉันเข้าใจ ไว้ให้เธอคอยตัดสินใจ ละกัน เจอกันวันนี้พรุ่งนี้ฉันรู้ดีเป็นแบบนี้มันดี คนทางนั้นพูดงั้นพูดงี้ ให้คิดดีๆ เขาไม่ได้รู้ดีจะรักก็รักเธอ ไม่เป็นไรก็มารักเธอ มาวันนี้ ตอนนี้ เป็นแบบนี้ ฉันว่าใช่เหรอ จะดูใจ เป็นไง ไม่เข้าใจ อย่าให้เวลาผ่านไปไม่กำหนด ถ้ามันใจก็รักให้จบ สักที เจอกันวันนี้พรุ่ง นี้ฉันรู้ดีเป็นแบบนี้มันดี คนทางนั้นพูดงั้นพูดงี้ ให้คิดดีๆ เขาไม่ได้รู้ดีจะรักก็รักเธอ ไม่เป็นไรก็มารักเธอ บอกใจตัวเองยังไงไม่เป็นไรก็เพราะฉันมั่นใจ ไม่ต้องมารอเวลาเสียเวลามันไม่ได้อะไรมาจะรักก็รักเธอ ไม่เป็นไรก็มารักเธอ ให้เธอมั่นใจ แค่เพียงเข้าใจ ร่วมเดินกันไป รักเธอได้ไหม